ผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่ง รับไปเต็มๆ 18 ล้านบาท หลังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศผลการออกรางวัล งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก โดยรางวัลที่ หนึ่ง ได้แก่หมายเลข หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง รางวัลเลขหน้า สาม ตัว หกแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ รางวัลเลขท้าย สาม ตัว เก้าเจ็ดหนึ่ง และ สามแปดหก ขณะที่รางวัลเลขท้าย สอง ตัว ศูนย์เก้า ล่าสุดคนถูกรางวัลที่ หนึ่ง รับเงินก้อนไปเต็มๆ 18 ล้าน เป็นผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดย เฟซบุ๊ก สวัสดีชัยยา ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า รางวัลที่ หนึ่ง สามใบ สิบแปด ล้าน อยู่ที่ตำบลปากหมาก อำเภอไชยา ผู้ใหญ่ประหยัดไพเราะ หมู่ที่ ห้า ตำบลปากหมาก ขอแสดงความยินดีด้วย